ค่ะวันนี้แม่ลูกอ่อนรีวิวนะคะ ก็จะมารีวิว น้ำยาล้างขวดนมนะคะ ยี่ห้อของ ซันไลต์ พลัส เพียว นะคะ ส่วนประกอบนะคะ คุณแม่ก็จะมีเกลือแร่จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ สารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้ไม่แต่งสีนะคะ ใช้เขาเขียนว่าใช้ได้กับภาชนะเด็กได้นะคะ อันนี้คือขวดนมที่แม่ออยกำลังจะล้างนะคะ ก็ อยากให้ติดตามดูว่า มันจะล้างได้ขจัดคราบมันได้ 100% หรือเปล่านะคะ อันนี้ยังมีน้ำนมแม่อยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวแม่ออยขอล้างให้เสร็จก่อนแล้วแม่ออยก็จะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราล้างขวดนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่า ขวดนมนั้น สามารถที่จะ พวกไขมันในน้ำนมของแม่นะคะ มันจะหายหรือเปล่านะคะ ลองฟังเสียงดูนะคะคุณแม่นี่ สะอาดมากนะคะ ก็ เรา อันนี้คือขวดนมที่เราล้างแล้วนะคะคุณแม่ นี่นะคะ ก็จะใสสะอาดเหมือนเดิมนะคะ นะลองดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือด้านนอกนะ อันนี้คือด้านใน สะอาดมากนะคะ อันนี้แม่ออยล้างแค่ รอบเดียวนะคะ ใน1วันนะคะ คุณแม่ ค่ะ หลังจากที่แม่ออยได้ไปล้างขวดนมมาแล้วนะคะ ก็ แล้วเราก็มาทดสอบแล้วนะคะ ปรากฏว่า มัน สะอาด ถึง 100% เลยนะคะ คุณแม่ อันนี้ อยากให้ คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย สามารถที่จะลองเอาไปใช้ดูนะคะ ซึ่งตัวนี้ ส่วนตัวแล้วแม่ออยก็ใช้มาแล้วนะคะ ใช้มาได้1ปีแล้ว แล้วก็เอามารีวิวให้ดูถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างขวดนมที่เราล้างแล้วกับขวดนมที่เรายังไม่ได้ล้างนะคะ ก็ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าติชมได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ